สวัสดีครับอยู่ในรายการอาจารย์แซ่บวันนี้เราไม่เล่นเกม ไอเกมเฮี้ยๆนะครับ <laughs> ในตอนแรกนะครับเพื่อคุณผีกองกอยบอกไปนะครับเฮ้ย คนคือใครครับ อันนี้ผมก็เล่นใหม่นะครับโอ้โอ้โอ้เมาส์เมาส์ คุณอาจจะ คุณอาจจะเห็นเมาส์มันไม่กระพริบนะแต่ผมแม่งกระพริบไม่เหลือซากนะครับอีกคนคือใครครับ เงียบ ตอนนี้ผมก็เล่น นะครับเลิฟมินิทูนะครับดูของนะครับ โอ้สุดยอดเลยโอ้โห ไม่ครับ ผมจะหาของอัปเกรดยังไม่ได้เลยนะครับ เออ แบบอัปเกรดอันนี้นะครับแล้วก็ใช้ได้อัพรวมไหมครับเนี่ยครับ นี่ครับอัพเนี่ยธนูธนูครับ อืม มายังครับ ตัวตัวไหมครับ กินสาหร่ายแป๊บนึงค่ะ อืม เป็นคนเขาก็เงียบอะนะอืม ว้าเวลมาเป็นอย่างนี้เฮ้ยตั้งแต่เวลสามเราก็สามารถสร้างตัวละครได้ตรงนี้นะครับ แต่กดเข้าไปครับคุณก็แต่งแต่งอะไรไปนะครับ อ้าวแป๊บนะครับ เนี่ยเรามาเลยเขาให้คลิกนะครับแล้วก็ ใช่ไหมครับต้องเลเวลสามกันนะครับต้องไปรับภารกิจไพ่นะครับ มันทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับอ่า แต่ของผมอะมันแต่งเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ครับแต่ผมก็เคยแต่งเล่นนะครับแต่งอันนี้นะครับ
เสียงดับครับเมื่อกี้
อ๋อครับผมว่าอยู่ครับทำไมคุณหายไปไหนครับ เสียงแม่งน้ำเงินเลยนะ อ้าว ผมไม่เอาแล้วนะครับผม
พอครับหยุดก่อนนะครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวอ่านใหม่
เออครับมึงก็แล้วแต่มึงเลยนะครับ จะสุ่มอัดเล่นครับ
รู้สึกว่ากูกดผิดเมื่อกี้
จริงเหรอครับ มันมี เอฟ สิบ ครึ่งไหมล่ะมันเขียนว่า เอฟ สิบ แล้วก็ สาม สอง หนึ่งอ่ะ มันขึ้นปะล่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูส่งรูปให้มึงดู
อ๋อ เราต้องดูนะครับ
แล้วทำไงต่อ
แป๊บครับเราไม่เห็น
แป๊บนึงครับ
ต้องไม่เห็นรูป
กำลังโหลด กำลังโหลดกำลังโหลด
อ๋อ
โอเคมาแล้ว
แป๊บครับ รูปเพื่อนเราไม่ดูไม่ได้นะครับโอ้ลอยเลย อู้ โอ้ บังนะครับ ลองดูหน่อยนะครับของเพื่อนนะครับ อู้ เออครับมันให้เขียนว่าที่มันเขียนว่า S T O P ครับมึงกดเข้าไปครับ เออก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ
เออกูก็กดอันนั้นนะเมื่อกี้
อ่าแล้วทำไมไม่ได้นะครับ
แม่งไปขึ้นตรงไหนวะ
มันก็จะขึ้นนะครับ yes no นะครับก็กด yes นะครับ เธอฉันนี้ฉันมันอายุสิบสี่ พาฉันกินข้าวแกงตามบ้าน อู้อู้อู้ อู้ เออนะครับแม่งไม่ตั้งหาแล้ว อู้อู้ ลงไปดิ้นนะครับ ชื่อกาย ตาปากหมานะครับ อ่าเป็นไหนนะ นุ่มนิ่มนะครับอย่างกระจิบหมานะครับโอ้เฮ้ยมึงมาจากไหนวะ โชกากไปเลยวันนี้ ไม่เก่งเลยครับ อืม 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 ไม่มีแคนนะครับแต่ผมเก็บตังค์สร้างแคนนะครับ ผมก็จะได้เวลาสร้างแคนแล้วใกล้ได้นะครับ ต้องเก็บเงินอีก สองอะไรหนึ่งหมื่นกว่าไป อู้อู้ อู้ อู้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 หาได้อู้หาได้อู้สังหารอู้เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่า เอ่อ อู้อ่ะ เธอทำให้ฉันมันอยู่อายุสิบสี่ บุกเลยนะครับอู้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  เออก็แปลว่าควยอะไรนะ ตอนนี้ฝั่งนำเยอะแล้วครับโอ้โหนั่งบินบอลแหละอือหือ อือหือแหละ อยาก ตายไวจังเลยครับเรา สมองนิ่มนะครับ ไปไวยาไม่ไม่เต็มบาทแล้วยอมตายปั๊บ โอ้ยครับแก้แค้นเลยนะ แม่งธรรมดา
สรุปนี่กูต้องหาคลิปใช่ไหมเนี่ย
คลิปมือวางไว้ตรงไหนแล้วครับ ไม่ต้องหาครับพอตอนปุ๊บมันก็จะขึ้นอันนั้นมาให้นะครับ อืม โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสังหารเฉยนะ เขาเรียกว่าสุ่มๆเอาก็ได้นะ แหละ เจอบล็อกครับเจอบล็อกยิงครับผมก็ชื่อผมก็เห็นหัวมันนะ
เดี๋ยวลองอัดใหม่ดิ พอกดอัดมันจะกระเด้งขึ้นมาสามอันจะให้กดโอเคเหมือนกัน
ใช่ครับอือ หือ จากเด่นนะครับอู้ โอ้โห
พอถ่ายเสร็จต้องปิดไอ้ที่เปิดมันมาแล้วป่ะครับ
ปิดครับ
นั่นเลยครับกูว่าทำไมแม่งไม่ขึ้น อัดใหม่ครับ
เอื้อ ไม่เป็นไรครับผมก็อัดอยู่นะครับ
เล่นคนเดียวไปก่อนนะครับ
ก็คลิปนี้ก็ประมาณจบเอาเลยครับ จากนั้นก็จบพอนะครับ นี่ครับหืม จิตเออ หืมสนุก เรื่องนี้อะไรวะ เอ้ยอวด N Z A ครับ เอ่อ แม่งเวลสิบสอง แม่งเฮียนะครับเวลเยอะกูนะ หรือแม่งเก่งกูครับ เอื้อ
ทำมึงกากครับมึงเลยแพ้ครับ
โอ้มึงตาย มันอยู่ฝั่งกูเว้ยดูชื่อแม่งก่อน ปืนนี้
ต้องเอาอุปกรณ์ใหม่
ในเกมนี้มันน่าจะขโมยของกันได้เนาะ แต่ก็ โดนกูอีกแล้วนะครับ แหละ เออไม่ตายโอ้ เอ้ย ผมว่ามันเก่งมากนะครับ
สวัสดีครับนี่คืออะไรก็ไม่รู้รายการอะไรไม่รู้
นะครับ แล้วผมก็อัดอยู่ครับ ก็คืออยู่กับรายการ lgzz นะครับ ก็คนละมุมมองครับแต่ผมไม่ได้เล่นกับเขานะครับ ผมต้องลง YouTube ต้องโพสเฟซนะครับเขาเขาลงเฟซไม่เป็นนะครับ F
ฮะ
มึงลง YouTube ไม่เป็นไง หรือไม่ใช่ปะ นี่นะครับปักตูดเลยนะครับอืม
เดี๋ยว
อู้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  นี่นะ ค่าเจ็ดเลยนะ
รอไปสิ
อู้อู้
รอเออ
อู้สามดอกนะปู ไม่ตายนะสนุกมากครับ นี่คือธนูของเลเวลสามนะครับเออ ก็หาง่ายอยู่ดีนะครับสุ่มๆเอาก็ได้นะครับ ก็เล่นแบบสุ่ม เอ็ก พี มันถึงจะขึ้นนะครับ ใครที่เล่นเกมใหม่นี้ก็ ก็ไปหาดูเว็บอื่นกันนะครับเพราะผมไม่ค่อยสอนเล่นเท่าไหร่นะครับผมสอนแรกไปคร่าวๆนะครับ ส่วนเติมกระสุนก็กด ตัว R นะครับถ้าอย่างนี้นะครับเนี้ยก็กดตัว R ครับ อ้าว กดแล้วเสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่ครับก็กดตัว R มันก็จะทำการ reload นะแต่มันนานนะครับ ผมก็จะไปลา reload พอไปก็สุนครับคุณรับปืนอื่นเข้าไปก่อนเลยครับ การไม่ให้ประหยัดเวลานะครับแล้วแถมมันก็จะเป็นสายกระสุนนั่นเองนะครับ อืม อืมเพราะผมกากมากนะผมอยากเล่นปืนโหดๆกับเขามั่งจัง เออ เดี๋ยวก็ไม่มีใครส่งของแล้วเพราะผมรายการผมเป็นรายการง่อยๆนะครับ เล่นกันเละๆนะครับ อยู่กันไปแค่รายการขี้แพ้นะ รายการอื่นนะมันดังลูล่าโอ้ ซาลาเปาไส้ถั่วเลยครับซาลาเปาไส้ถั่วแม่งไล่ขายตามเลยนะเออ เลอรักนะครับเอ้ยเลอทักครับเลอทักครับเลอทักครับ เออบางคนก็รู้มุงเนี่ยรักเธอนะครับอู้อู้อู้ แตกอู้ เป็นแนวละหน้าเลยนะครับ
โอ้แม่งเอ้ย
ไม่ได้แล้วครับคุณหรือคุณไม่พูดอัดครับ
อัดนะครับไอ้เกียดพูดนะไม่มีอะไรพูด
อ๋อ อืมก็ได้เวลากินข้าว เออใกล้จบแล้ว สิบนาที อุ อืม ไอ้ต้ามันเปิดไมค์เหรอไมค์มันช็อต เออเคยเทว่าชนะนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มอดีหว่า
ชั่วโมง
อืม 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 ตูมนะครับ ยิงไปนะครับสังหารอีกแล้วครับ อู้นะครับ โอ้ กระตูม ที่สี่สิบมันก็งกนะโอ้ชนะแล้วนะ ด่านเดียวก็พอนะ เราต้องมาลุ้นของแล้วว่าเราจะจับได้อะไรแล้วเราก็จบ อืม ลุ้นของกันนะ เออเอากลางนะครับดีสุดครับนี่ครับเราก็ได้อัปเกรดอาวุธนะครับ อุ้ยมันมีโต้นะครับแต่เราไม่เอาเราเพราะเราไม่รู้ครับ โอ้ยอดเลยเอ้ย เอ้ยเรากดกระบาดนะครับหรือไม่ต้องก็ได้รอมันก็ได้ครับเออครับอีกหนึ่งพันผมก็อัพแล้วนะครับ ก็เช่นเคยแล้วที่ผมบอกครับถ้าเราถ้าผมกลับไปเกมมันอาจจะ เปลี่ยนในนี่เลยนะครับ แล้วก็เอาอะไรอัพครับสนุกกันไหม หนึ่งร้อย ปืนอะไรแรงๆ เราคือสายนี้นะครับ จีครับ เอ่อ สองร้อยเหรอ อ๋อแมงร้อยแปดสิบ โอ้ย เจ็ดร้อยนะครับ เพนะครับปึ๊บปิ้ง สามร้อยนะครับ ผสมอะไรต่อดีครับผมก็คง ต้อง นี่นะครับ เพนะครับ อย่างหนึ่งครับ เกรดหนึ่งแล้วนะครับ อ่า เพนะครับ สำเร็จลุล่วงนะครับแล้วก็เหลือต้องหาเลขใหม่นะครับ กลับไปที่กระเป๋าก่อนสุดซ่อม จบที่แค่นี้ก่อนครับ